แจกต่อเนื่องบัตรคนจนเช็ควงเงินด่วนรีบเลย แจกถึงสิ้นปี สวัสดีค่ะทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้ข่าวดีข่าวด่วนพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะวันนี้มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกันสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลซึ่งเป็นการแจกต่อเนื่องพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรคนจนใครยังไม่ทราบและยังไม่ได้ใช้สิทธิในส่วนตรงนี้มาอัปเดตข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าให้ทราบอีกครั้งนะคะรีบใช้สิทธิด่วนนะคะทุกท่านทางรัฐบาลได้มีมาตรการนะคะสำหรับมาตรการช่วยเหลือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องรายเก่าใบเดิมบัตรเดิมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแจกจนถึงสิ้นปีนี้นะคะซึ่งก็แจกมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมาตรการนี้นะคะเป็นมาตรการแจกต่อเนื่องจากทางรัฐบาลล่าสุดนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหมดเขตนะคะก็สิ้นปีนี้เลยทีเดียวนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสามารถนำบัตรนะคะไปใช้เป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มได้นะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับส่วนลดถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะในส่วนตรงนี้จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับใครที่เคยใช้อยู่แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ต่อเนื่องส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะสำหรับการซื้อก๊าซหุงต้มนะคะต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะซึ่งร้านค้านั้นต้องมีเครื่องรับชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะหลายท่านนะคะที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะว่าเสียสิทธิประโยชน์ในส่วนตรงนี้ไปทุกครั้งเลยนะคะเพราะหาร้านค้าเข้าร่วมโครงการไม่ได้เลยนะคะซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็สามารถนำไปซื้อได้ร้านค้าส่วนมากนะคะที่เข้าร่วมโครงการและมีเครื่องรับชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นนะคะก็ส่วนมากจะอยู่ในเมืองนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสามารถนำไปใช้ได้นะคะจนถึงสิ้นปีนี้นะคะก็ไม่อยากให้พลาดสิทธิในส่วนตรงนี้นะคะเพราะได้รับถึงหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรรายเก่าทุกท่านนะคะมีรายการเงินช่วยเหลือในบัตรอย่างต่อเนื่องนะคะติดตามข่าวสารกันไว้โดยเฉพาะการแจกของขวัญปีใหม่ก่อนที่จะเริ่มใช้บัตรใหม่กันนะคะก็จะได้รับการแจกเงินสิ้นปีแน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังพร้อมๆกันนะคะหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังนะคะได้มีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยทางนายกนะคะได้สั่งการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าให้มีการออกมาตรการแจกเงินสิ้นปีนะคะหรือเรียกว่าของขวัญปีใหม่นั่นเองเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็รอฟังข่าวดีไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ